ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวเที่ยววันนี้ผมพามาชมเปตองครับ ที่สนามใต้ทางด่วนคลอง 5นะครับ ในงาน Birthday เจ้าของเพจเปตองสายชลนะครับดร.เล็ก อันนี้เป็นการพบกันระหว่างทีมชูบางใหญ่กับทีมประธานหนูครับ นี่ไอดอลผม <laughs> อันนี้จะให้ดูเปตองของหนักของจริงจริงๆนะครับ อันนี้ระดับฝีมือจริงๆเพราะว่า อย่างน้องชายนี่ก็ระดับทีมชาติเหมือนกัน พี่ก็1 ใน 100นะอันนี้ก็เคยติดทีมชาติประมาณนั้น ประธานหนูนี่ จากสนามก็เข้ายากพอสมควรลูกล่างได้ครับ มันดินแข็งครับ อันนี้เป็นหัวแรกครับ เข้ามาอีกลูก โอ้ ลูกนี้ก็หลุดฮะ เหมือนจะมากันแล้วคนละ ลูก ดูน้องชายเขาครับ อันนี้เป็นมือตีนะครับ ป๊อก ไม่รู้เป็นยังไงครับ ดู หลุดหรือไม่หลุดไม่แน่ใจ หลุดครับ สนามแข็งเข้ายากนะ ก็ยังบอกไม่ถูกว่าใครตัวเต็งเพราะว่า เข้ามาเล่นนี่มีแต่ ฝีมือดีๆอย่างนั้น ลูกกลมๆมันอยู่ที่ว่าใครจะ ออกไม่ออกครับลูกนี้ผมไม่แน่ใจ เพราะว่าคาบอยู่เส้นแต่ก็แพ้ลูกล่างอยู่ดีครับ อันนี้เป็นหัวแรกครับ เกม11แต้ม เป็นสายที่1เวททั่วไปครับไม่จำกัดทีมชาติร้อยรายชื่อลงได้น้องชายก็มานะน้องโกวันนั้นเห็นตีฟ้าคาม เขาก็บอกดีมากครับ แต่ว่าวันนั้นน่าจะหลุดนะ วันนี้จะดูครับว่าเขาจะตีดีขนาดไหน เตรียมปล่อยลูกมาครับ โอ้ยตีเบี้ยว ตีพลาดเหลือพี่
ยื่นมาเลยกู
ยืดตีแน่ครับลูกนี้ ป๊อกนี้ของแท้ครับ เหลืออีก2ลูกในมือด้วยครับ
อีกหน่อยต้องเปลี่ยนประธานหนูเป็นมิสเตอร์ประธานหนูอะไรเงี้ยแล้วมิสเตอร์
<laughs> เอเข้ามาครับเก็บแต้ม2นะโอ้พี่เอก็หลุดครับแสดงว่าสนามเขายาก ขนาดเอเขาหลุดครับ2แต้มครับ เริ่มหัวที่2ครับทีมชูวังใหญ่นำไปแล้ว2แต้ม
ตอนนี้เราได้เสียบนะครับสนามที่ 18นะครับ
จากหลังแรกครับ พี่เอขึ้นมาโอ้ลูกนี้เข้าไปต้องดีมากครับ
เอฟสายคอมายังครับผม สายคอทีมที่3นะครับ คู่ต่อสู้รอรับอยู่นะครับ
ของดรถ่ายทอดผมอัดคลิป คิดเลยครับเดี๋ยวพี่เจี๊ยบเอาไว้ก่อน ดูน้องชายตีครับ ตัก ตีดีครับเอาไว้ก็ได้ ดูลูกเข้าพี่เอครับตอน ปั่นมาชุบ พี่สนมาไหนว่าไม่ว่างวันนี้
ตอนแรกว่าจะไม่ว่างไปมาเล่นได้มาเล่น
เหรอ นะครับ ดูลูกตีอีกลูก ดูหาชาเตย โอ้ยเชื่อขนมกินได้เลยลูกตีเขา คือเข้าพี่ เข้า3ลูก เอเข้ามาปั๊บ ลูกตังดี พรุ่งนี้ลูกสุดท้ายเหมือนจะตีเหมือนเดิม ว่าจะบังไหมครับ <laughs> ดูลูกตีอีกลูกครับ โอ้ยลูกนี้ออกมือเบี้ยวมาแต่แรกเลยครับเห็นเลยว่าออกมือเบี้ยว ประธานหนูต้องเข้าคุมอย่างเดียว ดูลูกคุมครับจะขนาดไหน โอ้ประธานหนูตีเลยตีจอดโอ้ยพอผมนึกว่าจะเข้าคุม พี่เอสั่งตีครับ เดี๋ยวน้องเขาจะตีครับ ป๊อก โดนครับ
เมื่อกี้ลูกนี้เมื่อกี้ไซส์ปุ๊บไปเปลี่ยนเลย
<laughs>
แหมไม่น่าจะไปนั่นละอยากดูว่ามันจะไซส์
ตอนนี้ยังได้ลูกตีจอดอยู่2นะครับ ประธานหนูเหลือ2ถ้าตีโดนหมดก็จะได้แต้มเหมือนกันนะครับ น้องเข้ามาป๊อกหลุดด้วยไม่ได้ตีมีอะไรเลยครับ ป๊อก เปลี่ยนห้างๆน้องเขาสั่งให้ตีแล้วมั้งครับ นะ ดูประธานหนูตีครับลูกนี้ ป๊อกโอ้ยจอดที่พอ 2-3ด้วย โอ้ย ผมต่อรางที่3ครับประธานหนูขึ้นมาสวย เอ้า4เมื่อกี้4-2โอ้ ได้ลูกจอดครับลูกกลมพลิกกันไปพลิกกันมา อันนี้ฝีมือทันกันนะครับเพราะว่าระดับ ท็อปร้อยเหมือนกัน ที่ตีจอดงามแท้ครับพ่อไง ประธานหนู ชอบผมชอบ <laughs> เป็นคนอารมณ์ดีใจดี มีเสน่ห์ในตัวน้องชายตีจอดเอวพึงไว้อีกแล้ว ลูกเข้าพี่เอก็ไว้ใจได้ครับน่าจะได้ตี3ลูก หัวเมื่อสักครู่น้องเอ้ยไม่ได้ตีแล้วครับตกหินแข็ง ป๊อก เปลี่ยนหรือไม่ไม่แน่ใจกับลูกบนผมว่าบนได้ครับ รางเมื่อสักครู่นี้น้องชายตีผิดไปลูกหนึ่งครับแต่ประธานหนูตีจอด2ลูกเลยได้แต้ม4ครับแต้มนำไป4-2แล้ว ตอนนี้ทางฝั่งทีม ชูบางใหญ่น่าจะคุมครับน้องโก้ คนนี้ก็เคยติดทีมชาติก็บอกว่า เขาว่าประมาณนั้นแหละ นี่ก็ ทีมชาติไกลๆครับ1 ใน 100ในชื่ออยู่อันดับที่46ของไทยมั้ง ผมเห็นในใบแต่นั้นเขาลิสต์มา ครับ เข้าไปตองหลุดด้วยกัน ดูนะครับ เข้ามาลูกนี้ บัก เปลี่ยนหน้าซบหน้าหน่อยนึง ประธานหนูจะเข้ามา ถ้าเปลี่ยนได้ก็คือได้เลยครับ น้องก็เหลืออยู่อีกลูกหนึ่ง ถ้าไม่เปลี่ยนในโซนเขาว่าน้องชายจะตีเอ้ยไม่เดินครับลูกนี้ อันนี้ดูนะครับว่าเขาจะมาลูกทางลูกไหนลูกล่าง สอง ไหมไม่แน่ใจ พี่เอสั่งตีมครับ เหมือนสั่งตีเลยน้องชายเหลือตั้งสองลูกนะก็อ่านเกมไม่เหมือนกัน เข้าไปก็อาจจะโดนตีจอดสั่งตีเลยครับตัดแต้มในตัวตีผิดครับ โดยชายจะตีลูกล่าง ที่จริงแต้มได้อยู่นะครับก็จะตีลูกล่างตัดออกไป จอดไม่จอดปั้งไม่จอดครับ ได้แล้วหนึ่งแน่ๆเหลือลูกในมืออยู่อีกหนึ่งนะเข้าเก็บแต้มที่สอง
ไม่ได้ลูกใคร
<laughs>
เหมือนกันหมดเลย
ตอนนี้ได้แต้มหนึ่งแน่ๆครับจะเข้าลูกสองหรือจะตีรับสามไม่แน่ใจเหมือนจะตีเอาทั้งหมดแล้วมั้งครับ ต้องโอ้โหตีจอด ได้สี่มั้งครับน่ะ หรือเปล่าไม่แน่ใจ สุดยอด โอ้ผมนึกว่าจะเอาเข้าแต้มเพิ่มตีจัดเลยอะ7นะครับได้3แต้มเมื่อสักครู่นี้ มาครับรางที่4ครับทีมประธานหนูนำ7-2แล้วครับตอนนี้ พี่เอจะเข้ามาคม เอเข้ามาเบิก ตีตกรอบแล้วล่ะตี ดีมาก ไอ้ตีมึงตกจริงเหรอไอ้ตี มึงพูดเล่นใช่ไหม มึงนำเขา10มึง เฮ้ย <laughs> ดูน้องเขาตีปัง ไม่ตีไม่โดนครับ ตีอีกลูก โอ้ย <laughs> ผมว่ามันต้องสลับมือเข้ามือตีแล้ว 2 แต้มเลย อันนี้เป็นเขามี4ทีมนะครับใครแพ้ก็ยังไม่ตกรอบนะ เขายังมีไปตัดต่ออยู่ ตอนนี้เหลือลูกอยู่2-4ครับเสียเปรียบอยู่2ลูกด้วยฮะ พี่เอตีไล่เลยครับพี่น้องนั่นไง วางตัวผิดหรือเปล่าครับ มาดูนะครับประธานหนูจะเข้ามา ชบ หลุดเงิน ประธานหนูเข้ามาอีกโอ้จากลูกได้เปรียบจะเสียเปรียบซะแล้ว ตอนนี้เสีย3อยู่นะครับน้องชายต้องเข้าให้ได้ครบหมดนะ
โคตรแข่งกันสนามว่าเข้ายากมาก
นะครับ ชายเข้ามาป๊อก โอ้นี่ก็หลุดครับสนาม
วันนี้
ชายเข้ามาอีกลูกครับถึงแล้ว พี่ต้องฟัดแล้วครับเหลือลูกหนึ่ง
โอ้2 เม็ดเลย ไม่ได้เม็ดเดียว
<laughs> เหลือ2 เม็ด
สนนะสิต้องดามคน
โดนนะครับพี่เอตี
เหลือ 2 เม็ดเลย
รอหัวสนาม ปล่อยลงมาปั้งที่ผิดลูก ได้แล้ว1แต้มครับ จาก7เป็น8ถ้าเข้าอีกได้อีกลูกก็จะเป็น9ครับ จะเข้าลูกที่2ครับ เปตองคู่นี้น่าจะจบเร็วกว่าที่คิด2แต้มครับ หลังที่5ครับ แต้มไปเร็วมากตอนนี้นำ9-2แล้วครับ9-2รางที่5ครับหัวที่5นี้เปลี่ยนมือตีแล้วครับพี่เอมาตีแล้วครับ ประธานโนจะขึ้นมาอีกลูก เข้าเปลี่ยนได้เปรียบเยอะครับ จะจอดก็แล้วกัน ต้อง เปลี่ยนวิธีการเล่นแล้วครับทีมชูบางใหญ่ ป๊อก น้องอีกคนเขายังไม่มา ประธานโนเปลี่ยนได้ลูกนี้ก็ <laughs> ประธานหนูเข้าได้อีกลูกนี้ จะได้เปรียบหลุดครับ ตอนนี้ลูกเสียเปรียบแล้วนะครับ นำ9-2นี่ไม่ใช่ว่าชนะเลยนะครับ เพราะว่า แต้มมันเหมือน ถ้าทางฝั่งโน้นก็ตีจอดได้หมดก็ น่าจะ ไล่ตีตื้นขึ้นมาอยู่ดูลูกตีพี่อีกลูกครับ ลอยมาถูกแน่ๆจอดด้วยครับ ตอนนี้เหลือน้องชาย2ลูกครับ อยู่ที่มือที่2จะไล่กัน อีกฝั่งมือยังไม่มาครับมือยังไม่มา ดูชายเข้ามาป๊อก หลุด2นะครับตอนนี้เสีย2อยู่ครับ ตอนนี้เสียอยู่2นะครับ ตอนนี้ต้องแพ็คลูกหน้าให้ได้ ได้ไม่ได้โอ้ลูกนี้สวยครับ ทำให้ตียากด้วยนะ แต่ว่าถ้าช็อตออกยังเหลืออยู่ลูกหนึ่งครับ ตีได้เลยประมาณนั้นเหลืออะไร3ลูกครับ น้องเขาจะลอยมาป๊อกโอ้โหตีจอดด้วยพอ ช็อตตัวเองออกแต่ก็เหลือ ได้แค่2ครับ ต้องเข้า4เจอคะแนนถ้าเข้าได้หมดจะไล่มาเป็น6-9อ่ะ บล็อก ป๊อป โอ้โหเข้าไปตองดีมาก4แต้มไล่มาเป็น6-9แล้วครับ เป็นหัวที่7ครับรางที่7คะแนนไล่มา6-9ชบโอ้โหลงนี้เข้าหลุดแล้วครับ เข้าไปตองแบบนี้เสียเปรียบไปแล้ว1โลกประมาณนั้น ตอนหนูเข้ามา
ครับขออนุญาตใช้เสียงครับ
<laughs> เปลี่ยนครับแต่ห่างๆ
ครับขอแจ้งข่าวนะครับ
ในวันอังคารที่ 5 ธันวานะครับ
ไปดูครับ
2566 นะครับ สนามเปตองนครรังสิตนะครับปทุมธานีนะครับรังสิตนครนายก 30 นะครับสะพานสีชมพูกลุ่มเพื่อนหญิงเปตองนะครับ ร่วมกับนครรังสิตโอเพ่นนะครับ จัดประเภทแข่งขันนะครับประเภททีมหญิง 3 คนนะครับ
โอ้พี่เอจะไล่เลยครับ ห่างๆเงี้ยเขาจะไล่กันเลย
กำหนดอายุนะครับรวมกัน
ดูครับ เตกะโฟโลเข้ามาจอดนะ
ต้องได้ 130 ปีบวกนะครับ
นั่นไงได้ลูกเข้าอีกลูกหนึ่งครับประมาณ
130ปีบวก นะครับ
ประธานหนูต้องนั่งเข้าแล้วครับลูก
ไม่มีอายุขั้นต่ำนะครับไม่มีอายุขั้นต่ำ
อ้าว
ต้องมีสมาชิกในกลุ่มเพื่อนหญิง
ยางรั่วครับลูกนี้
อย่างน้อย1คนนะครับอย่างน้อย1คน
เข้ามาอีกลูกครับ
งดทีมชาติทุกพศนะครับ
เข้ามาสวยฮะ มีสิทธิ์จะนอก
ค่าสมัครทีมละ 300 บาทนะครับเงินรางวัล
พี่เอต้องตี
5,000 3,000 1,000 1,000 นะครับพร้อมถ้วย รางวัล4ใบนะครับ
จันดอกไม่ออก
ประเภทคู่ทั่วไปนะครับ
ประมาณ โอ้ออกครับ <laughs> ตีรถเปล่าเลย
2 คนนะครับสูงวัยนะครับ 60 บวกนะครับ
อันนี้เป็น รางที่ 8แล้วนะครับรางที่ 7ตีจันดอกโอเพ่นไม่เสียแต้มนะครับตีรถเปล่า
ได้แต้มต่อนะครับ1 แต้ม รวมน็อกเอาท์นะครับยกเลิกแต้มต่อนะครับ
น้องเขาเข้ามาสวยครับ ตอนนี้เขาสับมือกันเล่นแล้วนะครับ
ค่าสมัครทีมละ 300 บาทนะครับเงินรางวัลมี 7,000 3,000 1,000 1,000 นะครับถ้วย4 ใบ
คะแนนไล่มาเป็น 6-9 ครับประธานหนูขึ้นมา
ใช้กติกาสมาคมเปตองแห่งประเทศไทยนะครับ
ชบ ในโซนครับอุ้ย เตรียมงอมาเปลี่ยนนะ
ห้ามลูกแตะ รองเท้าแตะนะครับ การตัดสินของคณะกรรมการนะครับถือเป็นที่สิ้นสุดนะครับ
ดูน้องชายจะตีครับลูกนี้
สนใจสมัครได้นะครับที่ พี่น้อง
เตรียมตัวลอยป๊อก
หมายเลข 081-755-8392 นะครับ
ตีหวานครับลูกนี้ ตีลูกนี้แก่นออกแน่นอน นุ่นแก่น
พี่แตงนะครับ
ตีรถเปล่าชัวร์
086-411-6856 นะครับ
ยังไงก็แก่นออกครับ
พี่จอยนะครับ
บ้อง
062 446 49
ตีรถเปล่าอีกแล้วแก่นออกครับ รางที่9
แหมตัวเองก็
รางที่9นะคะแนน9-6ครับ
พวกเราคนสวยอ่ะชอบอมแก่นเราไม่เอา
ชมลูกตีลูกนี้ครับ ป๊อกนี่นะ ถ้าไม่อยู่ขอบก็คือจอดไปแล้วครับลุง อันนี้ก็ซ้ำ ออก ลูกไหลออกนอกสนามครับตอนนี้เสียเปรียบครึ่งลูก ออกอีกแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ลูกเสมอเหมือนแล้วครับ ลูกเท่ากันครับตอนนี้ ประธานหนูกลัวออกไปไกลเลยครับ <laughs> หัวก่อนหน้านี้น้อง ชายเขาตีออกช็อตออก2ลูกนะครับ เพราะว่าลูก ฝั่งชูบางใหญ่เขาได้อยู่2แล้วเขาตีช็อตออกไป ดูลูกตีลูกนี้ครับ <laughs>
เซิร์ฟตู้มาด้วยนะเซิร์ฟไปให้มันตก
เอาครับลูกนี้ถูกน่าจะถูกแน่ๆครับจะจอดไม่จอด ปั๊บจอดเลย
แหมบอกแตงไปไหนอ่ะเอาไปเก็บในรถแล้วเอาไปเก็บทำไมแล้วเอามาให้ก็ประกาศไปเดี๋ยวแตงบอก เอาเหรอ
ลงนี้ตีจอดไง
อาจารย์เอ๋
ดูพี่เอจะสวนนะครับลูกนี้ ป๊อก เอ้า พี่เอตีมาลูกหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ นี่คือตีลูกสอง ฮะ เอาเหรอ เข้ามาลูกสาม ดูนะครับลูกนี้จอดไม่จอดครับ ตายครับไม่จอดนะ แต่นะประธานหนูตีเหมือนกันครับ
นี่ฮะขออนุญาตนะฮะเพราะว่าเราไลฟ์
อันนี้เป็นรางที่ 9แล้วนะครับคะแนนหนีไป
มันพ่วงกับใครไม่ได้นะครับ
10-6ครับ
ของใครฮะตรงนี้ขออนุญาตเลยนะครับ ไม่เราจะต่อตรงนี้เลยอ่ะ นี่ฮะของใครนะครับเราจะดึงนะครับมีไหมฮะ ยังไงปลั๊กพ่วงมาพ่วงต่อทีเราจะเสียบตรงฮะไม่งั้นเราไลฟ์ไม่ได้นะครับ ไม่เราพ่วงไม่ได้เราต้องต่อตรงอย่างเดียวที่เหลือให้ใครมาพ่วงก็พ่วง
น้องโก้เข้ามาลูกนี้สวยครับ
เราต้องต่อตรงจากตรงเต้าอย่างเดียวฮะ ช่วยจัดตรงสายหน่อยนะ ฮะ เราต้องออกจากหลักๆเราต้องออกจากเมนนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
เราต้องออกจากเมนอย่างเดียวนะครับ ไฟตรงนี้ฮะ ตรงเลยครับไฟตรงนี้ของใครครับเราต้องดึงออกนะครับ
ลมหนาว ดูลูกตีลูกนี้ครับ
นะฮะเราต้องต่อตรงจากเมนอย่างเดียวนะครับ
บ้อง ครับถูกแน่ๆจอดไม่จอด
นะฮะแล้วก็มาเสียบจะพ่วงยังไงก็ว่ากันไปอีกทีนึงครับเราต้องออกจากเมนอย่างเดียว นะครับของใครมีใครบ้าง นะฮะแล้วสายของเราไปที่พ่วงไม่ได้นะครับพ่วงมัน drop หมดเลยฮะ
ดูนะครับน้องโก้เข้ามา ป๊อป
ไม่รู้ว่าอะไรยังไงแต่เราใช้อันเดียวฮะเราขอใช้แค่อันเดียวฮะ
เปลี่ยนครับ มาตีอย่างเดียวครับ จอด บัง ไม่จอดครับลงนี้ ชบ ตรงนี้ก็เข้าเปลี่ยนอีกครับ ดูครับดูน้องชายตีครับตรงนี้ป๊อกนั่นไงจอดนะฮะ เต็มเม็ด ประธานหนูเหลือ2พี่เหลือ2ครับ เหลือ2-2ครับถ้าประธานหนูตีถูกก็ตีรับ2เดียวครับ ดูนะครับ ฮก เปลี่ยนแซบครับ ประธานหนูมีโอ้พี่เอมี3นะฮะ ไม่ใช่2เหลือ2ลูกด้วย มีอะไร ประธานหนูเข้ามา ชบ เปลี่ยนเหมือนกันครับ พี่เอตีแน่
ขออนุญาตนะครับสายที่เราพ่วงมาเข้าไลฟ์สด พ่วงต่อจำต่อไม่ได้นะครับขออนุญาตตรงนี้นะครับ
ดูลูกตีพี่เอนะครับตีเพื่อรับ1จอดรับ2ป๊อกโอ้ตีผิดเหมือนกันนะ ลูกสำคัญตีผิดเหมือนกันครับตีลูกป๊อกโอ้โหจอดนะ ปั่นอยู่กับที่เลย มาดูนะครับ ประธานหนูต้องเข้าครับ ดูจะเข้าได้หรือไม่เข้าได้ได้1แต้มครับถ้าไม่ได้ต้องตัดให้ได้ แต้มได้แต้มหนึ่งครับอุ้ยได้ด้วย เจมเฉยเลย <laughs> เอาอีกแล้ว ประธานหนูทีมประธานหนูชนะทีมชูบางใหญ่ฮะ ไป 11-6ครับ
สนามของ
ชนะอีกแล้วพ่อใหญ่
จากบนทางสนาม24นะครับ